สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวันพุธที่ 7 กันยายน 2565 นะคะ มาพบกับแนวทางฮานอยกับช่องไดอารี่อุมารินสตอรี่อุมารินของแอดนะคะ เมื่อวานเรามาดูผลของฮานอยเมื่อวานนะคะ เมื่อวานแอดให้ตัวเด่นไป 6815006 นะคะ วิ่งรูด 5 กับ 0 ฟัน 0 เมื่อวานเขาเข้ารอบเฉพาะกิจ 8815 นะคะ แล้วก็ไม่ได้จับวินในตารางเนาะรอบปกติ 816 นะคะ 3 ตัวในตาราง แล้วก็มาเข้ารอบสุดท้าย 6006 นะคะ วิ่งรูด 0 ฟัน 0 ก็เข้าเยอะนะคะ ส่วน 29 ตัวแปลงเลขทูบแอดนะคะเข้ารอบพิเศษ ทุกคนวันนี้ไม่ได้แปลงเลขให้เนาะ ถ้ามีหลายตัวแอดจะไม่ได้แปลงเลขทูบให้นะคะ โอเค เรามาดูของวันนี้นะคะ มีหลายแนวทางเนาะ แอดจะไปเร็วเลย เพราะว่าแอดก็รีบลงตอนเช้า <laughs> นะคะ ตัวเด่นวันนี้นะคะ ตัวเด่นฮานอยวันนี้ 7 9 2 6 1 7 นะคะ วิ่งรูด 6 กับ 1 นะคะ วิ่งรูด 6 กับ 1 จับวินในตารางนะคะ 6 9 9 6 6 1 1 6 1 2 2 6 9 1 1 9 แล้วก็จะมี 9 2 2 9 7 9 9 7 1 7 7 1 แล้วก็จะมีตัวไหนที่แอดไม่ได้เอานะคะ 72 ก็ออกแล้วเนาะ แม่ 7667 กันเบิ้ลนะคะ 7 7 9 9 อ๋อ มีตัวไหนอีก 7 7 9 9 5 5 เนาะมีตัวเด่นนะคะ 7 9 2 6 1 7 วิ่งรูด 6 กับ 1 วันนี้แอดให้ฟัน 1 นะคะ ฟัน 1 จับวินในตารางตัวเจาะนะคะ 6 9 9 6 6 1 1 6 1 2 2 1 แล้วก็ 9 1 1 9 นะคะ เน้นนะคะ เน้นจับวินในตารางนะคะ เน้นจับวินในตาราง เน้นจับวินในตาราง ตัวที่แอดไม่เอามาวันนี้ก็จะมี6226นะคะแล้วก็7227นะที่แอดไม่ได้จับวินมาให้เมื่อวานแอดไม่ได้จับ816นะคะ1661แอดไม่ได้จับให้นะคะ เหลือ2ตัวนะคะทุกคนก็ไปจับวินได้เลย6226แล้วก็7227เนาะตัวเด่นก็จะมีตัวนี้ นะคะตำแหน่งนี้นะคะที่เข้ามาบ่อยนะคะทุกคนก็ไปจับวินได้เลยนะคะ เน้นวิ่งลูด6กับ1ฟัน1เมื่อวานฟัน0ก็เข้านะคะ ตัวฟันแอดเข้าบ่อยอยู่นะ โอเคค่ะโชคดีกันทุกคนนะคะถูกหวยรวยทรัพย์กันทุกคนเด้อไปแล้วจ้า